วันอาทิตย์ ได้ 5แท่ง วันจันทร์ได้2แท่ง
ต่อ
วันอังคาร
ได้
ได้4แท่ง
ต่อ
วันพุธ
แล้วผอว่าไปขอตัดต้นกล้วยยัง
ใครครับไม่บอก
เล่นต้นกล้วยไป
มันตัดมาแล้วมันก็แบกมาเลย
สองต้น แล้วไปไว้ในห้องเนี่ยยางเต็มห้องหมด
เสื้อผ้ามันก็ไป
หมดเลยเนี่ย
เอาอ่านต่อไป ไม่เกี่ยวเขา
วันพุธได้1แท่งวันพฤหัสบดีได้2แท่ง
อ่า
วันศุกร์ได้3แท่ง
อ่า
วันเสาร์ได้4 แท่ง
สี่แท่ง
กำ ใช่ไหมครู
อ่านที่กำถูกแล้วกำอะไร
กำนวณ
กำอะไร
ให้ นออุแล้ว
กำอะไรคนอื่นไม่แหมไม่ช่วยเพื่อนหน่อยไหม
กำหนดให้1เอ้ยไม่ใช่กำหนดให้
กำหนด กำหนดให้อะไรเนี่ยมันรูปอะไรเล่า
เห็น ไอศครีม
รูปไอศครีม
เห็นไอ
เห็นอะไรเล่า
เห็น
ไม่ใช่เห็นอะไร ให้อะไร
ให้
คนอื่นแทน
แทน
ต่อ
5แท่ง
แทนอะไรแทนอะไร
5 แทนทอง
แทนไอศกรีมครีม
ไอศครีม5 แท่ง
ห้าแท่งอ้าว อันนี้คืออ่านหมดแล้ว
จากข้อมูล
จากข้อมูลนี่กูอ่านให้วันที่ขายไอศกรีมได้มากที่สุดและน้อยที่สุดต่างกันอยู่กี่แท่ง เพื่อนอ่านครบแล้ว ตอบใหม่สิ ว่ามันต่างกันกี่แท่ง ตอบใหม่ดีกว่ายืนตรงนี้แหละกูถามใหม่ วันพุธสรุปแล้ววันพุธกี่แท่ง กี่แท่งครับ ผิด
5
กี่แท่ง ยังไม่พูดวันจันทร์กี่แท่ง ใครบอกเมื่อกี้เนี่ยใครพูด ฮะ ใครพูด
พูดว่าอะไรนะคะ
10แท่งใครพูด
1
วันจันทร์กี่แท่ง
10
วันศุกร์กี่แท่ง
2
จะออกไปไหนแล้วบอกไว้ที่เดิมนี่แหละ
20 15
ฮะ
15
15มายังไงเอามายังไง สรุปแล้ววันจันทร์กี่แท่ง
10อะไรวะ
วันจันทร์10แท่งเพราะอะไรครับ
เพราะดูจากการโหลดให้ไอศ
นี่ไงนี่ไงนี่คือเหตุผลเนี่ยเพราะดูจากกำหนดให้ข้างล่างในตัวสำคัญเลย เนี่ยเธออ่านไม่ครบไงเธอก็บอกว่าวันจันทร์2แท่งอยู่งั้นเนี่ยซึ่งมันผิดไง มันโจทย์ตรงนี้ต้องอ่านให้ครบอ่านแล้วมีสติหน่อย คนแม้แต่คนอ่านยังไม่มีสตินะ อ้าวทุกคนเงียบนะกูถามคนอ่านเนี่ย วันพฤหัสกี่แท่ง
10
10แล้วโอ้
10เอ้ยไม่ใช่15
15แท่งเอาผิดเลย เมื่อกี้ถูกแล้ว เอา
10 10คูณ10
เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะ
จำนวนหนึ่งนะครู
หนึ่งมันเป็นไง
ก็เพิ่มครู
เพิ่มยังไง
ก็ที่เหลือก็ไม่ เป็น
เอาเริ่มแล้วเริ่มอธิบายผิดมั่วแล้ว เพราะหนึ่งลูกมันแทนกี่แท่ง หนึ่งลูกมันแทน5แท่งวันพฤหัสเห็นกี่ลูก
วันพฤหัส
เห็นกี่ลูก
2
2ลูกมันก็มีกี่แท่ง
10
10แท่งเพราะลูกละกี่แท่ง
รูปละ5
มันจะเข้าใจจริงป่ะไม่รู้เนี่ย ลูกละกี่แท่ง
รูปละ5
ลูกละ5แท่ง50ไง
นี่แหละครู
50วันนั้นวันเสาร์มีกี่แท่ง
วันเสาร์มีไหนเอาไหนวันเสาร์
วันเสาร์นี่เสาร์กี่แท่ง
20
20แท่ง โอเคนี่ตรงนี้สำคัญมากเอาขอบคุณนี่เจ้าคุณ นี่เจ้าคุณอุนจิ
การสมาธิ
อุนจิแปลว่าอะไร
เออ
นี่เจ้าคุณอุนจิ เย้าเล่นกระเซ้าเย้าแย่ เอาสรุปแล้วจะตอบไง
ตอบ
ตอบ วันที่ขายมากสุดและน้อยสุดต่างกันกี่แท่งตอบเท่าไหร่
5
มีความคิดลึกๆหน่อย ตอบกี่แท่ง
20
วันที่มากที่สุดได้กี่แท่ง
5
5แท่ง5แท่งกี่แท่งจริงๆอ่ะ
25
25แท่ง1 2 3 4 5 25แท่ง วันที่น้อยสุด
5 5
5แท่ง25กับ5มันต่างกันเท่าไหร่
กันหน่อย
ต่างกันเอาทำอะไรกัน บวกอีกแล้วโอ้โห
ล
ยัง ต่างกันไปดูในสมุดนั่นต่างกันมากกว่าน้อยกว่าลบ
บ
25ลบ5ได้เท่าไหร่
25 ลบ 5ได้20
มีเงิน25บาทเธอเอาไปให้เพื่อนไปซื้อขนมอีก5บาทเนี่ยได้เท่าไหร่ เหลือ20ทำไมไม่คิดง่ายๆแบบนี้เล่าไปนั่งตั้งเอาศูนย์มาลบทำไมแล้วนะ คิดสถานการณ์จริงมีสติ
ครูครับหนูกลัวพูดออกมาแล้วผิดครู
มันต้องมั่นใจต้องมั่นใจ เพราะฉะนั้นคนนี้ตอบกี่แท่ง
20
20แท่งเห็นไหม กูถามเธอยากไหมเนี่ย
ไม่ยาก
เพราะ
เพราะว่าครูอธิบาย
ถ้าครูไม่อยากให้ครูไปอธิบายเธอต้องอ่านเป็นไง
ให้รู้
อ่านให้มันหมด ทุกที่ทุกทางตรงนี้โดยเฉพาะสำคัญเนี่ยหนึ่งแท่งหนึ่งรูปเนี่ย
หนึ่งแท่งคือห้า
มันแทนกี่แท่งจริงๆเขาเนี่ยไม่อยากจะเขียนรูปเยอะอย่างเช่นเป็นตรงนี้25แท่งก็เขียน25รูปเขาไม่อยากจะเขียนเยอะเขาเลยเอารูปมาแทนให้มันเป็นตัวแทนของมันหนึ่งแท่งแทน5มันก็เลยมีแค่หนึ่งรูปเขียนง่ายกว่าเยอะเลย ขออีกข้อนึงไม่พอใจว่ะ
ได้ค่ะ